ส่วนตัวผมว่าเป็นแน่นอน เพราะว่านอกจากออกแบบเรื่องความสวยงาม มันก็มาออกแบบเรื่องฟังก์ชันอีก จริงๆ มันเป็นการออกแบบที่ดีมากนะ ถ้าเกิดสถาปนิกที่เก่งๆ เขาก็จะออกแบบเรื่องฟังก์ชันได้ดีมากๆ จนผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งโคตรอึ้งเลยวะมึงออกแบบได้ไงวะ เอาสมองตรงไหนคิดวะ มึงเฮียห้าสมองหรือเปล่าวะเนี่ย โดนเมียด่า คือโดนเมียด่าว่าออกแบบไม่ได้มี standard เลย มันออกแบบไม่ได้เรื่องเลย เราก็เลยรู้สึกว่าแล้วแบบไหนคือได้วะ เราก็เลยไปดูว่ามันเริ่มต้นจากจุดไหน แล้วเราก็เริ่มพยายามทำมันทำไปทำมาหลงไหลไง หลงไหลแล้วก็กลายมาเป็นเนี่ยการออกแบบของที่นี่ ใช่ครับ รับเหมาตกแต่งภายในด้วย บริษัท Woodstock เย้ขายเลย Woodstock Furniture and Design นะครับ มันมีความเป็นตัวเราสูงมากในนั้น และมันก็ผ่านกระบวนการคิดของเรามาระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกว่าถ้ามันผิดพลาดเราจะไม่ได้เสียใจ เราจะค่อยๆ ปรับแก้มันได้ แต่ เราเคยไหมว่าเอ้ยคนให้คนออกแบบนี้แล้วมันไม่ตรงใจเราแก้ขนาดไหนก็ไม่ตรงใจเรา อันนั้นคือพอมันไม่เข้าไม่ถึงจริตของคนที่เสพมันก็จะรู้สึกว่าอึดอัดหรือเข้ากับมันไม่ได้ อยากให้ทุกคนที่มา Lobster ได้รู้สึกเสพถึงงานศิลปะ แล้วก็มีความสุขสนุกเพลิดเพลิน ตลกหัวเราะทุกอย่างเลยไม่รู้จะเลือกอะไรดี เอาเป็นว่าทุกอย่างแล้วกันพ่อทุกสถาบันพ่อทุกสถาบัน